กิเลสพญานาค พญานาคจะมีเรื่องทะเลาะกัน ก็เพราะเรื่องกามนี้เป็นหลัก คดีที่เกิดขึ้นมักจะเป็นเรื่องเหล่านี้ ผู้ปกครองต้องตัดสินเกี่ยวกับเรื่องผัวผัวมีเมียตลอดเวลา แท้จริงแล้วพญานาคก็คืออดีตมนุษย์ จึงต้องวนเวียนตกเป็นทาสของกิเลสมารอยู่ในทั้งสามเรื่องนี้ เช่นเดียวกับมนุษย์ คือเรื่องกิน กามและเกียรติ เรื่องอาหารการกินของพญานาคในกำเนิดโอปาปาติกะ เกิดขึ้นจากบุญ ซึ่งตนเองทำไว้ในสมัยเป็นมนุษย์ ส่วนบริวารคือพวกที่เกิดแบบสังเสสะ เกิดในน้ำสกปรก ในเหงื่อไคล ก็จะอาศัยอาหารการกินที่เกิดจากบุญของเจ้านาย รวมกับบุญของตน รวมถึงการบริโภคสมบัติ ซึ่งแต่ละชิ้นก็เกิดด้วยบุญ ใครจะแย่งชิงกันหรือลักขโมยกันไม่ได้ เพราะบุญของผู้นั้นคุ้มครองสมบัติของตนเอาไว้ ปกครองกันแบบบุญญาธิปไตย ในเรื่องของเกียรติหรือศักดิ์ศรีก็แย่งกันไม่ได้ เช่นเดียวกัน มีการแบ่งพื้นที่เขตแดนในการดูแลตามกำลังบุญของตน หรือตามแต่เจ้าเมืองนั้นจะมอบหมายให้ตามกำลังบุญ ไม่มีการรบราฆ่าฟันเพื่อแย่งชิงพื้นที่กัน ยกเว้นพวกกำเนิดต่ำกว่า คือกำเนิดแบบอัณฑชะและชลาพุชะ บางครั้งจะมีการแย่งชิงพื้นที่หรือหากินข้ามเขตกันบ้างเป็นครั้งครา เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ก็แบ่งกันตามกำลังบุญและกำเนิดสูงต่ำ จึงไม่มีการทะเลาะกันเรื่องตำแหน่งและเกียรติยศ ไม่เหมือนมนุษย์ซึ่งยังแย่งชิงกันทั้งตำแหน่ง หน้าที่และการงาน ส่วนเรื่องกามนั้น พญานาคจะมีเรื่องทะเลาะกัน ก็เพราะเรื่องกามนี้เป็นหลัก คดีที่เกิดขึ้นมักจะเป็นเรื่องเหล่านี้ ผู้ปกครองต้องตัดสินเกี่ยวกับเรื่องผู้ผัวมีเมียตลอดเวลา ดังเช่นคดีตัวอย่างอีกคดีหนึ่ง เกิดขึ้นที่เมืองของเจ้าแม่สองนาง เรื่องมีว่าบริวารของเจ้าแม่สองนางล้วนแต่เป็นหญิง ส่วนหนึ่งจะมีวิบากกรรมเรื่องไร้คู่ครอง อีกส่วนหนึ่งสามารถมีคู่ครองได้ แต่เมื่อมีคู่ครองแล้ว ต้องย้ายไปอยู่กับคู่ครอง ซึ่งอยู่อีกเมืองหนึ่ง ปล่อยให้อยู่ในเมืองเดียวกันไม่ได้ เพราะเมืองของเจ้าแม่สองนางนั้น มีแต่ผู้หญิงล้วน ถ้ามีผู้ชายเข้ามาอยู่ ก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องชู้สาวขึ้นมาได้ง่าย ครั้งหนึ่ง บริวารหนุ่มของสุวรรณนาคราชตนหนึ่ง มีนิสัยเจ้าชู้ นาคหนุ่มนั้นรู้ดี ว่าเมืองเจ้าแม่สองนางเต็มไปด้วยนางนาคมารวิกา สวยๆสาวๆแลกรุ่นดารุณีทั้งนั้น จึงหาเวลาว่างตอนออกจากเวรหน้าที่ของตนออกไปว่ายน้ำนอกเมืองหาโอกาสจีบนางนาคของเมืองเจ้าแม่สองนาง ขณะที่เธอออกมาว่ายน้ำเล่น มีนางนาคตนหนึ่งออกมาว่ายน้ำเล่นตามลำพัง ด้วยความคึกคะนองของนาคหนุ่มก็โผเข้าใส่ทันทีเอาหางเกี้ยวกวัด รัดรากนาคสาวกระตุกเบาๆเป็นเชิงทักทาย นางนาคน้อยสะดุ้งสั่นสะท้านไปทั้งตัวเมื่อถูกลวนลามเธอตกใจร้องรั่น ท่านจะทำอะไรข้านะ เจ้าหนุ่มนาคหัวเราะอย่างสงบ อารมณ์ในความไม่ประสีประสาของนางนาคสาว โอ้แม่สาวน้อยแสนงาม อย่าดิ้นเลย ข้าไม่ได้ทำให้เจ็บสักหน่อย ข้ามาเป็นการดี และข้ารักเธอตั้งแต่แรกเห็นนะ นาคหนุ่มค่อยๆคายรัดนาคสาวยิ้มอย่างประจบเอาใจ สวยจังน่ารักจังหอมด้วย พูดพร่ำเบียดกระแสะเข้ามาหานาคสาวผู้อ่อนต่อโลก ไปว่ายน้ำเล่นทางโน้นดีกว่านาคสาวว่ายน้ำตามไปอย่างเคลิบเคลิ้มในท่าทีและคารมของนาคหนุ่มรูปงาม เธอปักใจเชื่อว่านาคหนุ่มนี้รักตนจริงๆเมื่อถึงถ้ำใต้น้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ในที่ลับหูลับตานาคหนุ่มก็ใช้ความเจนจัดชั้นเชิงเจ้าชู้กับสาวนาคจนเธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์และความต้องการของธรรมชาติในตัวตนได้ สัมพันธ์สวาทอันลึกซึ้งที่เธอได้รับคือความประทับใจครั้งแรกในชีวิต แต่สำหรับนาคหนุ่ม มันคือประสบการณ์ของลูกผู้ชาย นาคไม่ใช่ความรักแต่เป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจในชั้นเชิงเจ้าชู้ของเขาที่สามารถทำให้นาคสาวตกลงปรงใจได้โดยง่ายดาย หลังจากประสบความสำเร็จไปหนึ่งรายแล้วก็ติดใจ นาคหนุ่มเจ้าชู้จึงมาเหลือบๆเคียงๆเพื่อหาเหยื่อสาวนาคมารวิกา รายใหม่ต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้มาพบกับนาคมารวิกาสาวสวยรายใหม่ ที่ออกมาว่ายน้ำเล่นนอกเมืองตามลำพัง เธอช่างสวยงามเป็นพิเศษนาคหนุ่มเห็นแล้วไม่รีรอเลยตรงเข้าไปจีบโดยใช้วิธีการเดิมคำพูดเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วครั้งนี้ก็เช่นกัน สำเร็จ โดยไม่ยากเลย นาคหนุ่มยิ่งหมกมุ่นมัวเมาในสัมพันธ์ละมุนของนางนาคสาวยิ่งขึ้นไปอีก แอบมาเมียงมองเพื่อหาเหยื่อรายอื่นๆต่อไป พอถึงรายที่สาม วิธีเดิมไม่ได้ผลเสียแล้ว ต้องใช้วิธีใหม่ โดยแผ่พังผาดใหญ่แสดงลีลาให้ดูสง่างาม เข้มแข็งพร้อมที่จะปกป้องเธอทุกเวลา นาคหนุ่มมาดักเจอนาคสาวทุกครั้งไม่ซ้ำรายกันเลย เพราะรู้กำหนดเวลาในการเข้าเวรและออกเวรไม่ตรงกันของนาคสาวในเมืองเจ้าแม่สองนาง ส่วนตัวนาคหนุ่มที่มาได้ตามเวลานัดหมายกับนาคสาวได้เพราะอาศัยแลกเวรกับเพื่อนนาคหนุ่มด้วยกัน ในสังคมของนาคสาวมารวิกานั้น เมื่ออยู่รวมกันก็เหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละ จะคุยกันเรื่องสัมเพเหระ คุยไปคุยมาก็วกมาคุยถึงนาคหนุ่ม อีกเมืองหนึ่งว่าได้ไปเจอหนุ่มนาคเมืองนั้น รูปหล่อ พูดเพราะ พูดว่าอย่างนั้น พูดว่าอย่างนี้นะ คุยไปคุยมา เอ๊ะ ทำไมถึงพูดเหมือนกันคำเดียวกัน ประโยคเดียวกัน ลีลาแบบเดียวกัน เอ๊ะ มันยังไงกันนี่ ยังกับตัวตนเดียวกันยังไงอย่างนั้นเลย น่าสงสัยก็ได้แต่สงสัยเท่านั้น ไม่มีโอกาสพิสูจน์ วันหนึ่งมีการปรับเปลี่ยนเวรในการรับหน้าที่ นาคสาวมารวิกาสองนาง ที่เคยมีความสัมพันธ์กับนาคหนุ่มเจ้าชู้ ในช่วงต่างเวลากัน จึงได้มีโอกาสมาพักพร้อมกับนาคสาวอีกตนหนึ่ง นาคสาวตนแรกนัดเวลาเจอกับนาคหนุ่มอยู่ก่อนแล้ว ก็มาตามวันเวลาที่นัดหมาย โดยไม่รู้ว่า นางนาคหนึ่ง ก็ปรับเปลี่ยนเวลาเวรมาหยุดในวันเดียวกันพอดี ด้วยอำนาจความรักและความคิดถึง นาคหนุ่มนั้นเธอจึงคิดว่าน่าจะออกไปเที่ยวนอกเมืองดู เผื่อว่าจะเจอสุดที่รักของตนบ้าง เมื่อออกไปนอกเมืองบาดาลก็บังเอิญเจอจริงๆ นาคหนุ่มสุดที่รัก แต่ว่าตอนนี้นาคหนุ่มสุดที่รักกำลังพอดรักกับเพื่อนนาคสาวของเธออยู่ในถ้ำใต้น้ำ ซึ่งเป็นที่พอดรักประจำของตน ภาพบาดตาบาดใจอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่การทรยศหักหลัง เสียแรงที่มาด้วยความคิดถึง ถ้างั้นก็เสียแรงเพิ่มขึ้นหน่อย ลุยให้สมแค้นหายคิดถึงไปเลย นาคมารวิกาสาวพุ่งตัวเข้าชน ร่างสองร่างที่กำลังรัดกันกลมเป็นเกี่ยว แรงลิ้นหึงนี่มันสุดๆจริงๆ ร่างสองร่างหลุดกระเด็นออกจากกัน ยังไม่ทันตั้งตัว ก็โดนกัดซ้ำจมเขี้ยว นาคหนุ่มตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก สุดที่รักเก่ารายที่หนึ่ง กับสุดที่รักใหม่ รายที่สอง กัดกันเป็นพลวัน นาคสาวที่อยู่ในบริเวณนั้นได้ยินเสียงก็เข้ามาห้าม จากหนึ่งเป็นสอง เป็นสาม มาเป็นหมู่เลย มาช่วยกันห้าม แต่ห้ามไม่ไหว ในที่สุดหัวหน้าบริวารต้องเข้ามาห้ามเอง ควบคุมนาคสาวทั้งสอง พร้อมตัวนาคหนุ่ม ตัวต้นเหตุไปสอบสวน จึงได้รู้ว่าสาเหตุมาจากความหึงหวง นาคหนุ่มเจ้าชู้เที่ยวหลอกเขาไปทั่ว บรรดานาคสาวมารวิกาตัวอื่นๆที่เคยถูกหลอกและมีสัมพันธ์กับนาคหนุ่มจึงรุมด่าว่าต่างๆนานา เจ้าแม่สองนางจึงตัดสินใจบริวารของตนว่าให้นางนาคทั้งสองที่ทำร้ายกันโดนกักบริเวณ โดยตนหนึ่งให้ไปจำศีลอยู่ที่ถ้ำใต้น้ำ ส่วนอีกตนหนึ่ง ให้ไปจำศีลอยู่ที่โพรงดินใกล้ตลิ่ง ริมแม่น้ำโขง ส่วนนาคหนุ่มเจ้าแม่สองนาง ไม่สามารถตัดสินได้ เพราะอยู่ต่างเมือง จึงควบคุมตัวไปส่งให้กับสุวรรณนาคราชตัดสิน สุวรรณนาคราชสืบสวนแล้วเห็นว่านาคหนุ่มนั้นทำความผิดร้ายแรง เนื่องจากตั้งใจทำผิดศีลข้อสามหลายครั้ง พร้อมทั้งพิจารณาเห็นว่าบุญในตัวของนาคหนุ่มหมดแล้ว เพราะหน้าตาผิวพรรณหมองคล้ำ ซึ่งเป็นอาการของการหมดบุญ จึงตัดสินให้ส่งตัวไปยมโลก โดยแจ้งไปที่หัวหน้าเขตที่เป็นกุมภัณฑ์ หัวหน้าเขตจึงแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ที่เป็นพญานาค จึงช่วยราชการพิเศษเป็นกำลังเสริมในยมโลก มารับตัวนาคหนุ่มไปลงโทษในยมโลกต่อไป โดยให้ไปปีนต้นงิ้ว ถูกอีกาปากเหล็กจิก ถูกสุนัขปากเหล็กกัด จนกระทั่งตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้วตาย ทรมานเช่นนี้ นานเป็นล้านล้านปี ตามเวลาในโลกมนุษย์ <laughs>